สวัสดีครับ ทางคณะผู้จัดและท่านประธานนะครับ ผม แนะนำชุดเป็นเจ้าของพ่อพันธุ์ชุดกล้วยแฟมิลี่นะครับมา ป่ากล้วยตอนนี้เราอายุ 13 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ลูกชายสายตังอีกตัวนะครับ ก็คือเจ้าหมูขาว เจ้าหมูขาว เป็นควายเผือกที่ได้ 12 แชมป์นะครับ และก็2แกรนด์แชมป์นะครับ วันนี้เรานำลูกชายเจ้าหมูขาวมาด้วยนะครับ อายุเพิ่งได้ 1 ปีพอดีนะครับ เรามีน้ำเชื้อมาจำหน่ายในหน้างานนะครับ ทั้งป่ากล้วยและก็หมูขาวนะครับ ในราคาชุดละ 5,000 บาทนะครับ 12 หลอดนะครับ ทั้งพ่อ ป่ากล้วยแล้วก็หมูขาวนะครับ ขอบคุณมากครับ
อำนวยความสะดวกครับไม่ใช่เป็นนายเขา